อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีสานร่มเย็นนะครับ <laughs> วันนี้เราก็มีนางแบบมาช่วยห่อฝรั่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ฝรั่งดูครับต้นเล็กๆเองนะฮะก็ โอ้ลูกเต็มเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะให้ไม่ให้มันมีแล้วแหละ แต่ว่าเออให้ปล่อยมันมีลูกไปเลยครับ แล้วก็ห่อเลยครับ มันเยอะอยู่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกเต็มเลยครับ เนี่ยเต็มเลย แล้วก็เด็ดออกบ้างอะไรบ้างเนาะก็ กิ่งละลูกสองลูกนะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับ แต่ว่ารู้สึกมันเยอะก็เสียดายนะครับ ก็เลย ห่อเกือบทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ห่อยังไม่ได้ แถวนะครับ ประมาณเกือบเกือบแถวแล้วนะครับ ตอนนี้ฝรั่งก็หลังจากฝนลงมาปุ๊บเนี่ย มันก็ลูกมันก็จะเริ่มมีนะครับ มันก็ออกดอกเยอะนะครับ ก็ฝรั่งที่ปลูกมาประมาณ ประมาณเกือบเกือบปีแล้วนะครับ ประมาณปีหนึ่งเนาะ สำหรับฝรั่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ออกลูกนะครับ ออกลูกออกหลานออกผลนะครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เอาไปขายอะไรนะครับ ก็ห่อไว้กินไว้ฝากนะครับ ญาติพี่น้องบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็เนี่ยนะครับ ต้นก็ใหญ่แล้ว แต่ตอนนี้คือมันแห้งแล้งมากเลยครับ ข้างหลังก็เป็นสวนมันครับ แต่ว่า มันตอนนี้ก็แล้งครับ ฝนก็ตกรอบเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ มันก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ข้างหลังนะครับ ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ อ่า นี่ก็ ฝรั่งทั้งหมดนะครับ มีสามแถวนะ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบต้นนะครับ ก็ห่อ ห่อมาเยอะแล้วแหละเนาะก็ รู้สึกว่ามันดกมากเลยครับ ดู <laughs> ตอนนี้ก็นางแบบก็เริ่มหน้าเริ่มจะหงิกแล้ว <laughs> ร้อน อากาศร้อนนะครับ วันนี้
สบายมาก
อืมสบาย <laughs> สำหรับห่อก็คือผมจะห่อกระดาษก่อนนะครับ ห่อกระดาษแล้วก็ค่อยเอาถุงสวมนะครับ เพราะว่ามันอากาศแดดมันร้อนมากครับ ถ้าห่อเป็นถุงเลยเนี่ย มันจะ มันจะเน่านะครับ ส่วนใหญ่มันจะเน่าครับ ก็ห่อตอนนี้ยังไม่ได้ครึ่งทางนะครับ <laughs> สองแถวตอนนี้ยังไม่ได้เหลืออีกสักหน่อยก็จะได้หนึ่งแถวแล้วนะครับเสร็จแล้วอีก สองแถวยาวๆแล้วแถวกลางกับแถวท้ายสุดตรงนู้น แถวกลางกับแถวนู้นเนี่ย มันยิ่งมันมันยิ่งดกแล้ว <laughs> มันดกนะครับ ตรงนั้นน่ะ อ่าตอนนี้อันนี้ขนาดต้นเล็กๆนะครับ ต้องนั่งห่อนะครับ นั่งห่อเลยนะครับสำหรับฝรั่งอ่าสำหรับตอนนี้ก็คือเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูสำหรับเพื่อนๆที่อยากปลูกฝรั่งไว้ทานเองแนะนำเลยครับพันธุ์นี้ออกลูกตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าน้ำถึง ปุ๋ยถึงเนี่ยมันก็จะออกลูกให้เรารับประทานทั้งปีเลยนะครับ
โอ้สวย
แล้วก็อร่อยด้วยทั้งกรอบทั้งอร่อยนะครับแหมลูกนี้นี่นะครับ อันนี้ก็คือลูกที่ห่อนะครับ ให้มันดูเขียวๆจังในเลนนี้
อืม
เลนนี้มันออกเขียวนะครับ แต่ว่า ฝรั่งมันจะออกขาวๆหน่อยๆนะครับเก็บเลย อันนี้เก็บเลย เพราะว่าเอาไว้เนี่ยคุณแม่ท่านไม่ค่อยทานนะครับ ก็ของทานเยอะไหนจะกล้วยไหนจะอะไรแกก็ไม่ค่อยทานฝรั่งหน่อย อืม อ่าเก็บไว้ไปทานอยู่ ห้องพักที่บ้านพักนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเก็บไปหลายลูกแล้วนะครับ อ่าใส่ถุง <laughs> ดู <laughs> นี่แถวนี้นี่ตรงนี้จะไปไหน <laughs> จะหนีแล้วเนี่ยแดดร้อน <laughs> จริงๆต้องห่อตอนเย็นกับตอนเช้าๆนะครับพอดีตอนเย็นต้องกลับ ต้องกลับไปทำงานนะครับ ตอนเช้าก็กลับมาไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวสักหน่อยก่อนแล้วกันเนาะคงจะได้มาพักมาอะไรนะครับที่บ้านก็คงจะได้ ช่วยทำสวนเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะครับ ก็คงจะคงจะดีกว่านี้เนาะก็ตอนนี้ก็ยังมีเรียนยังมีงานอะไรที่มันยังค้างคาอยู่นะครับ ก็หลายๆอย่างมันก็ทำให้เราติดภารกิจนะครับก็ยังไม่ว่างเท่าไหร่เนาะ เป็นไงบ้างลูกนั้น ลูกอันนี้ลูกใหญ่แล้วนะครับยังไม่เคยห่อสักทีนะครับพอคุณแม่แกก็ห่อไม่ได้เนาะแกก็ขี้เกียจ <laughs> งานแกเยอะแล้วนะครับแกก็ไม่ไม่ห่อก็เลย มาห่อเองนะครับ
สวย
อืมต้นนี้ก็ต้นเล็กๆนะครับแต่ลูกเนี่ยก็ เต็มที่แล้วนะครับออกดอกจนแบบโอ้โหเต็มต้นนะครับเพื่อนๆดูครับ เนี่ยนะครับออกดอกเต็มต้นเลย ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ตั้งแต่ตอนปลูกนะครับตอนปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ลงไว้ อ่ะอันนี้เป็น พันธุ์ฝรั่งกิมจูนะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบทานฝรั่งก็ลองปลูกดูได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้กินลูกทั้งปีแน่นอน ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะห่อฝรั่งต่อก่อนเนาะก็เหลืออีกหลายต้นอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ